ข่าวเช้าในวันนี้ก็คือมีรถชนกันนะครับผม เออผมว่าคุณภาคน่าเบื่อไปนะครับ ฮะ ฉันภาคน่าเบื่อกันไปล่ะ ตรงไหน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับเกมทำลายรถ โอ้ เพื่อน นายทำลายรถเหรอ โอ้โห เป็นไงบ้างเพื่อนสนุกไหม น่าจะสนุกน่าดูใช่ไหมเพื่อน ใช่ เออ น่าจะใช่แหละ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน ซึ่งเกมนี้มีรถไฟด้วย ซึ่งรถไฟเกมนี้ไม่ต่อราง เมื่อกี้เห็นไหมทุกคน เราย้อนให้ดูใหม่ ใช่ เมื่อกี้อ่ะมันไม่ไป มันไม่ไป <laughs> เมื่อกี้ อ่ะ งั้นเราก็จะมาสปารถกัน รถ รถนี้ต้องเข้ากลุ่มนะจ๊ะ แต่ซึ่งผมเข้ากลุ่มไปแล้ว นี่ ผมก็สามารถเอา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พระเจ้าจอร์จ เอ้า ตุยเฉยเลย อ่ะ แล้วก็จะเอารถ อันนี้ อ่ะ รถขนส่ง อ่า ไม่เห็นสีเหมือนเลย เอายังไม่ทันได้สปอยเลย รถพัง เอา เอา เอาไง เอาไง เอา อ๋อ โอ้โห ยังขี่ได้อยู่ นี่มันรถภาษาแมงปอ รถชน โอ้โห มันขี่ยากมากเลยรถคันนี้ โอ้ กิ้งอีกอะ เป็นเกมที่ขี่รถและยากมากเลยทุกคน ซึ่งเกมนี้มีที่ teleport ด้วย แล้วก็จะกด อืม teleport โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย ขี้เหรอ น่าจะขี้มั้ง ไม่รู้เลย แล้วก็จะเศษรถ อืม รถ รถ เอ้ย โอ้ รถคันนี้ก็ได้วะ ไหนลองขี่ดิ อ๋อ นอนนั่นบึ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 นเอาเอาเอาตึงเอาเอาตกตกตกเอากิ้งกิ้งกิ้งเป็นโซนิกก็เอาเอาอะไรวะ เอากระเด็นเฉยเลย เอาซึ่งเกมนี้ก็มีเครื่องมือด้วย เพื่อเป็นการทำลายรถ อ๋อ ตายตายนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โอ้โอ้ซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกมนี้น่าจะสะใจน่าดูนะ แล้วเราก็จะไปกัน เราก็มาถึงที่หนึ่งละ เอ่อ ซึ่งที่นี่น่าจะเป็นที่ทำลายรถแหละ โอ้ มีรถให้ทำลายด้วยแฮะ ซึ่งรถคันนี้ไม่พังเลยแม้แต่นิดเดียว อืม เครื่องมีอะไรที่ เครื่องมือ อู้ มีปืนด้วยแฮะ ปิวโอ้น่าจะโหน่าดูนะไหนลองเซ็นรถดิ นี่มันมารีวิวปืนหรือว่ามาเล่นเกมนี้วะเนี่ยโอ้โอ้โหโหด งั้นเราโอ้ รถคันนี้น่าจะเป็นรถรุ่นเก่าแน่เลยเนี่ยพังละอือหือ อือหือรถลุ่งพัน เราก็จะไปให้รถไฟชนกันโอเคเดี๋ยวเราไปหารถไฟก่อนเอ้าชนต้นไม้ ซึ่งไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่นิดเดียว มาถึงละแล้วก็จะรอ ยูฮูมันจะมาสักทีครับ ยูฮูผมว่ามันน่าจะมาทางนี้เพราะตะกี้มันก็มาทางนี้ อืมตรงว่า
น่าจะมาทางนี้แหละไม่ใช่
ทางนี้เอ้าใช่โอ้ no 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 โอ้โห รถทะลุรถไฟได้ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่มันจะโอ้ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรเมื่อกี้ผมเห็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้รถคันสีแดงคันนั้นน่ะดูใสจริงๆเลยอะเนาะ แล้วก็จะ teleport ไปที่ การทดสอบ เนี่ยเหรอการทดสอบเนี่ยโอ้โห แจ๋มเจ๋งแจ๋ว โอ้เสร็จแล้วโอ้โหไม่รอดโอ้โหแมวแมวแมว ผมก็จะเอารถคันนี้ตึ๊บ โอ้ว้าวโอ้โอ้อย่าชนอย่าชนโอ้โหเป็นแบบ ทดสอบที่ยากมากโอ้ยเกะกะโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า ตายโอ้ อุ้ยไม่เป็นไรเลยอ่ะเกิดปุยมุ้ยแล้วตัวนั้นคืออะไรอ่ะอย่าลองไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอืมมาถึงละโอ้ ศูนย์รถบรรทุกเดี๋ยวเราลองขึ้นดิ ขึ้นไม่ได้ด้วยแฮะเอาไว้เติมน้ำอ่ะยังไงอ่ะหมายถึงรถบรรทุกคันนี้หรือเปล่า อันนี้เปล่า ตึ้งทับโอ้โหโอ้โห ปิ้วไม่โดนว่ะ ปิ้วจัดการมันยิงเลยยิงเลย ไม่ถึงยิงไม่ได้วะตูมโอ้โหอันนี้ต้องพันนี่แน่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 นี่นี่นี่ <laughs> เกมนี้โคตรสะใจแล้วถ้าเป็นรถเอ่อ รถอืมโอ้ยคันนี้เท่เท่เท่อันนี้เท่ เป็นรถที่ไม่มี อันนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้น่าจะเป็นรถแข่งงอนงอน และที่นี่คืออะไร ที่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำมันแล้วถ้าเราระเบิดล่ะได้ไหมยิง ตูมซึ่งไม่สามารถระเบิดได้นี่นี่นี่ระเบิดไม่ได้เออแล้วจะทำไงถึงมันจะระเบิดได้วะใช่ น่าจะเอารถชนละมั้งแต่ยังไงมันก็ได้ไม่ได้ผลอยู่ดีแล้วก็จะ teleport ไปดียังอ่ะ นี่ละเมืองเนี่ยแล้วก็เครื่องบินโอ้ ก็ว่าอยู่ไม่ถึงรถใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ นี่เหรอเครื่องบินของมันเนี่ย เครื่องบินหัวมันใหญ่จังเลยอ่ะ งั้นเราก็จะไปกัน โอ้โห ดูสิ แล้วผมถามหน่อยว่ามันขึ้นมาได้ไง ด้วยการ teleport เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมสามารถขึ้นตอนนี้ได้ไหมลองดูอาชุบอาชุบอาชุบ ขึ้นมาใหม่ อู้ได้ achievement ด้วยแฮะ ก็คือการที่ผมไปน้ำตกตะกี้อ่ะ ซึ่งทุกคนไม่เห็นหรอก ขอโทษนะครับ โอ้ ไม่ต้องทำอะไรถอยหลังอย่างเดียว วู้ ว้าวว้าวมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ยเอ้ยตึ้ง ตุย ตกน้ำตุยเลย แสดงว่าน้ำน่าจะเป็นลาวาแน่เลยแฮะ เออ เหมือนเกมบางเกมอะนะ อือซึ่งแมตช์นี้ คือไม่ค่อยมีอะไรทำเลยนะเออ ใช่ แค่มันเล่นให้ดูเฉยๆ และนี่คืออะไร อ๋อ เออ ใช่ จริงด้วย เออ ผมสนใจรถคันนี้มาก มันคือ เดท มันคือรถอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ตรงปกว่ะ ไหนลองขี่ดูดิ ไปเลย ว้าวว้าวว้าวรถแตกหมด รถแตกหมด นี่ เดือโอ้ ซึ่งเกมนี้ไม่มีอะไรให้เขียนแล้วมันจะเอามาทำไม เพื่อ อะไรวะ เออ เพื่อน ว่าแล้วมันจะช่วยอะไร ฮ่าฮ่ามันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โอ้ ใช่ มันทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อืม แล้วมันมีอะไรบ้าง อืม ไฟล่ะ คืออะไรไฟ มันทำอะไรได้อะ อืม กดดิอ๋อ นี่เผาเลย เผา เผาเลย แล้วก็เผา เผา เผารถของตัวเองด้วย นี่ เกมนี้น่าจะสนุกน่าดูเลยถ้าแกล้งเพื่อนได้อะโอเคสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย